ขึ้นอันนี้แหละ นี่มันยกไม่ได้ไง
เรียบร้อยเอ้ย
แปะก่อนแปะก่อน แปะไว้ นี่นะครับอย่า สวัสดีครับผม FC พบกับช่อง Super Karn Channel นะครับวันนี้มาพบกับนักการนะครับผมวันนี้ผมออกมาล่าปลากระสูบกับนัตเติ้ลนะครับผม
นี่เพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
นี่นะครับเราขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับนี่นะครับเหยื่อเรา นี่นะครับ นี่นะครับ นัตเติ้ลจะใช้กระดี่จิ๋วนะครับผมจะใช้เป็น
ป๊อปเปอร์
popper 3 เซนนะครับผม
ป๊อปเปอร์จิ๋ว
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานหรือเปล่าครับแต่ตอนนี้ผมกำลังรอของกินอยู่นะครับนี่นะครับบรรยากาศหมายนะครับผม
ไม้ใกล้บ้าน
หมายใกล้บ้านนะครับผม ถ้า FC คนไหนรู้ว่านี้หมายไหนก็ทักมาคุยเล่นก็ได้ครับออกมาแจมนะครับผมจะออกมาตกเกือบทุกวันนะครับประมาณสัก 4:30 นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมผลงานได้เลย นี่ครับผมวันนี้เราออกมาตกกระสูบนะครับวันนี้นัตเติ้ลโดนแล้วนะครับ มาดูนะครับว่ากระสูบอะไรนะครับ
อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าลูกอย่าเข้า น่าจะเป็นขีด
นี่นะครับโอ้ยเป็นกระสูบขีดนะครับแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้นั่นแหละ สวยงามมากครับผม
ดูปาก
กระสูบขีด ไซส์ประมาณสัก3 นิ้วได้นะครับ นี่นะครับสายหวานครับสายหวาน หวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเกินครับโอ้ย ดุกดิกดุกดิกดุกดิกครับ หวานเกิน โอ้ อันนี้หวานเกินไปครับผม <laughs> เอาแปะเลยเดี๋ยวมันหลุดเล่นนานเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวปากมันเปื่อย โอเค นี่นะครับ
ร้อย
เอาปลามาโชว์หน่อยแล้ว
หวานจ้วย
นี่ครับเป็นกระสูบขีดนะครับผม
ป๊าด
ไซส์ประมาณละ2 ขีดฝ่าๆนะครับเกือบ
เต็มปากเลย
นี่นะครับผม
เดี๋ยว นี่
วันนี้ครับตัวแรกมาแล้วนะครับผม
เต็มปากเลย
ไปตามตัวต่อไปนะครับ โอ้ยังไงเนี่ย FC ผิวน้ำเราสู้ใต้น้ำไม่ได้เลยนะครับผม ใต้น้ำเดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัดนะครับส่วนผมกัดผิดกัดถูกกัดไม่เคยโดนครับผม ไปครับเราชอบเล่นผิวน้ำ ครับส่วนนัตเตอร์เขาชอบใต้น้ำนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาตัวต่อไปกันเลย นี่นะครับนัตเติ้ลโดนตัวที่2แล้วนะครับ
โดนอีกแล้วครับผม กับสายหวาน
สายหวานนะครับ นัตเติ้ลใช้เป็นกระดี่ใต้น้ำนะครับผมส่วนผมใช้เป็นป๊อปนะครับ ป๊อปยังไม่มีผลงานนะครับวันนี้ วันนี้ต้องขอโทษทีนะครับเราลืมเอาตัวเกาะหน้าอกมานะครับเราเลยต้องมาถ่ายเป็นช็อตๆเอานะครับ โอ้มันก็หวานเกินไปเปล่านัตเติ้ลขอ แล้ว2 แก๊กได้ไหม
เดี๋ยวหวานนี่แหละ
2 แก๊ก2 แก๊ก มันหวานเกินไป พอแล้ว
ตรงนี้แรงดี
มันก็แรงดี แต่มันก็หวานโพดครับ ดูไซส์ปลานะครับ ยังไม่เห็นไซส์โอ้ไซส์สวยนะครับ กระสูบขีดอีกแล้วนะครับ เฮ้ยมินอย่าเลี้ยงนานอย่าเลี้ยงนานเบ็ดตัวเดียว แปะก่อนแปะก่อน แปะไว้ นี่นะครับ อย่าเลี้ยงนานนะครับ ติดตัวเดียวนะครับ โอ้โห
โอเค
ไซส์สวยครับไซส์สวย
ขึ้นฝั่งเลยจ้า
ไซส์สวยมาอีกแล้ว
น่าจะตัวเท่ากันน่าจะฝูง
ตัวพอๆกันเลย
นี่ครับผม
นี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ
กระสูบ
ขีดอีกแล้ว
ขีดกัดก็ดี
ครับกัดกันดีนะครับ ไปครับผม
เรียบร้อยติดตามตัวต่อไปเด้อ
ได้ นี่นะครับผมวันนี้ผมมาหากระสูบด้วย popper นะครับผมอันนี้ popper ขนาด3เซนนะครับเหยื่อของ V-Bad นะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะมีผลงานหรือเปล่า ก็ลำบากเลยครับ เรื่องการเค้นนะครับ วันนี้มีลมนะครับ ใส่ที่เหยื่อเลย เหยื่อตัวเล็กนะครับบวกกับวันนี้น้ำไม่เรียบนะครับจะเคาะยากนิดนึงนะครับ
เอาโดนแล้วครับ
นี่นะครับ popper ครับ popper ปิดเบรกหน่อยนะครับโอ้ยตัวนี้แรงดีครับ สู้ครับสู้ครับ แข็งแข็งนะครับตัวนี้ อุ้ยแหละอุ้ยลุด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 อุ้ย
โอ้ action คันโคตรสวย
อุ้ยลุดลุดลุดอุ้ยตึงไปเบรกตึงไปครับ เช็คเบรกก่อนครับ หวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบ
หวานมาก
ข้างหน้านี่มันมี สวะนะครับมีสาหร่ายนะครับทำไมเราถึงจะต้อง ชูคันกันนะครับ เพราะมันมีสาหร่ายนะครับ
ตัวนี้แรงดีจัด
กระสูบน้ำไหลนะครับผม โอ้โห โอ้ยมันไม่ได้หวานคันนี้มันอ่อนกว่า
หวานโพด
ไซส์สวยนะครับตัวนี้ โอ้ย
เออไซส์ดีไซส์ดี
ไซส์ดีนะครับ กระสูบขีดนะครับ เห็นตัวแล้วนะครับ นี่นะครับไซส์ประมาณ3 ขีดนะครับ
พอแล้วติดมิน
แต่กำลังจะขึ้นแล้วนี่แหละ คันนี้มันยกไม่ได้ไง
เรียบร้อยเอ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ไป
รอดแล้ว
เฮ้ย รอดแห้วแล้วนะครับวันนี้ นี่นะครับผมเป็นกระสูบขีดตัวแรกของผมวันนี้นะครับ กัด popper นะครับ popper นี่นะครับไซส์สวยเลย ว้าเอาไงนะเติ้ลไป
ลุยต่อ
ตามตัวต่อไปนะครับผม กดปลาก่อนนะครับ เติ้ลโดนตัวที่3มานะครับโอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับกำลังวิ่งไปครับวิ่งไปครับ โอ้ยตัวนี้เหมือนจะใหญ่ครับแรงดีครับเดี๋ยว ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสงกลับฝั่งก่อนกลับฝั่งก่อน นี่นะครับ เติ้ลโดนตัวที่3มานะครับ กับกระดีตัวเดิมนะครับ กระสูบจุด อันนี้ตัวไม่โตนะครับผม จุดหรือขีดขีดนี่วะ โอ้ยสายเดียวกันหมดเลยตะขอตัวเดียวเด้อ โอเค
เรียบร้อยปิดเกมเลย
เติ้ลได้ตัวที่3มานะครับ
3 แต้มแล้วจ้า
โอ้ผิวน้ำสู้ใต้น้ำไม่ได้เลยครับผมต้องยอมครับต้องยอม
3 แต้มเลยจ้า
ใช้สวยๆครับ
เรียบร้อยครับ
ไปส่วนผมก็เคาะผิวน้ำต่อไป
ขีด
โอเคนะครับผมวันนี้เราก็พอแค่นี้นะครับวันนี้เราได้ผลประกอบการกี่ตัวนะท่าน
4 ตัวครับ
4ตัวนะครับผมกับใช้เวลาตกอยู่ประมาณสัก40 นาทีนะครับผม
เดี๋ยววันหลังเรามาใหม่
เดี๋ยววันหลังเรามาใหม่นะครับผมยังไงก็วันนี้ผมกับนาเติ้ลก็ขอตัวกลับก่อนนะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม